ครับ นี่คือผลงานอีก หนึ่งเตาครับ การเผาไหม้ค่อนข้างสมบูรณ์ ถือว่าน่าจะได้ปริมาณถ่านที่เยอะครับรอบนี้ นี่คือผลงานของการตั้งปิดอีกเหมือนเดิมครับ ปิดเอง ก็น่าจะ ขาดไปนิดนึงครับ ดูตรงนี้ก็รู้ครับว่ามันขาดไปนิดนึง ซึ่งการตั้งปิด เตาถ่านไม่ว่าเตาถัง200 ลิตรหรือว่าเตาดินแบบนี้ จะไม่มีเกินครับ ยังไง มันก็ต้องปิด ก่อนอยู่ดีครับเพราะว่าเรากะ มันกะลำบากครับ ไม้ที่เราใช้ก็เป็นไม้ขนาด หัวแม่มือครับ ประมาณหัวแม่มือ เนี่ยครับ มันจะเหลืออยู่นิดนึง ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าได้ถ่านสวย ก็จะเป็นรอบนี้จะเป็นไม้ขนาดเล็กครับ ไม้ขนาดเล็ก ถ้าเทียบกับปริมาณกันแล้วไม้ขนาดเล็กจะได้น้อยกว่าไม้ขนาดใหญ่ครับ นี่ครับ ออกมาแล้วครับ แต่ถ่านสวยครับรอบนี้ ออกมาเป็นแท่งเป็นแท่งเลย ครับก็เอามาให้ดูกันครับ สำหรับผู้ที่สนใจจะทำครับ ใช้ระบบตั้งปิด สบายอยู่แล้วครับ คือ ไม่ต้องรอไม่ต้องมาคอยมาดูแลอะไรมันมาก พอมันติด ควัน ที่ท่อปล่องควันพุ่งแรงๆแล้วก็ตั้งปิดได้เลย ปิดรูที่ เราจุดไฟไว้ประมาณ 70% ครับ แล้วก็ทิ้งไว้ได้เลย ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามกันมาตลอด แล้วก็ สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ กดติดตามได้นะครับ มีคลิปหลากหลายรูปแบบให้ดูกัน ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ